แสดงความเคารพ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ทั้งหมดตรง พัก เชิญนั่งครับ เรียนผู้บัญชาการทหารอากาศ ตามคำสั่งกองทัพอากาศเฉพาะที่ ห้าเก้าสาม ลงวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการจัดประชุมสัมมนาทางวิชาการกองทัพอากาศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ได้จัดตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศขึ้น โดยมีหน้าที่กำหนดกลุ่มงานวิจัยที่มีศักยภาพ เพื่อนำไปสู่การผลิตและบรรจุใช้งาน ในอัตรากองทัพอากาศ รวมถึงสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ให้เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศ จึงได้จัดงานสัมมนาวิชาการ ขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศในวันนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดจากทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภายในและภายนอกกองทัพอากาศ โดยไม่เพียงแค่กำหนดกลุ่มงานวิจัยที่มีศักยภาพเพื่อนำไปสู่การผลิตและใช้งานเท่านั้น แต่ยังเป็นการกำหนดแนวทางการวิจัยและพัฒนา ของกองทัพอากาศจากนี้ไปสู่อนาคต ผลสรุปจากการสัมมนาในวันนี้ จะเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงเนื้อหา สมุดปกขาวกองทัพอากาศฉบับใหม่ ซึ่งจะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในทางนโยบาย สู่การปฏิบัติที่ชัดเจน ไปสู่ Unbeatable Air Force ตามนโยบายท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ในโอกาสนี้ ผมขอเรียนเชิญผู้บัญชาการทหารอากาศ ให้เกียรติเป็นประธานและกล่าวเปิดงานสัมมนาวิชาการ ขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศในวันนี้ครับ
นายทหารชั้นผู้ใหญ่ ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศ ข้าราชการและผู้ร่วมงานสัมมนาทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานสัมมนาวิชาการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศในวันนี้ งานวิจัยและพัฒนา ถือเป็นกระบวนการสำคัญ ที่จะนำพากองทัพอากาศไปสู่ความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ลดการจัดซื้อยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศ ส่งผลให้เกิดการใช้จ่ายงบประมาณของประเทศอย่างคุ้มค่าต่อไป เป็นเวลาหลายทศวรรษที่กองทัพอากาศได้ดำเนินการวิจัยและพัฒนาอากาศยาน และยุทโธปกรณ์ต่างๆ ปรากฏให้เห็นเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์มากมาย จนมีการพัฒนาให้สามารถสนับสนุนภารกิจกองทัพอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาทิ โครงการ M-Solar X โครงการสารดับไฟป่าสูตรทอหนึ่ง โครงการจรวด สองจุดเจ็ดห้า นิ้ว โครงการอากาศยานไร้คนขับโจมตี โครงการอากาศยานไร้คนขับเพดานบินสูง โครงการอากาศยานไร้คนขับเป้าอากาศ และตลอดจนโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นจากไฟป่า น้ำท่วม หรือปัญหาหมอกควัน ซึ่งแสดงถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นของนักวิจัยกองทัพอากาศ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แนวทางจากนี้ไปคงต้องร่วมกันผลักดันและหาแนวทางทำงานวิจัยที่เกิดขึ้นไปสู่การผลิตและบรรจุใช้งานในกองทัพอากาศให้ได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในภาพรวม ให้พัฒนาก้าวไปอย่างพร้อมกัน ทั้งนี้กองทัพอากาศต้องการความร่วมมือไม่เพียงแค่ภายในหน่วยงานเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกที่มีขีดความสามารถและมีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องให้สามารถสนับสนุนภารกิจการป้องกันประเทศของกองทัพอากาศให้เกิดศักยภาพสูงสุดอย่างยั่งยืนต่อไป ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณผู้แทนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม ที่ได้สละเวลามาเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ รวมทั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศ ตลอดจนหน่วยงานและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดงานสัมมนาในวันนี้ จะนำมาซึ่งแนวทางการวิจัยและพัฒนาที่จะช่วยขับเคลื่อนกองทัพอากาศ ไปสู่กองทัพอากาศที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ หรือ Unbeatable Air Force ในอนาคตอย่างเป็นรูปธรรม และขอให้การจัดงานสัมมนาดำเนินไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานสัมมนาวิชาการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ บัดนี้
ค่ะ และเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณท่านวิทยากรนะคะที่ให้เกียรติมาบรรยายในวันนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการทหารอากาศได้มอบของที่ระลึกให้แก่วิทยากรทั้งสามท่านด้วยค่ะ โดยท่านแรกนะคะขอเรียนเชิญศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สุทธิพรจิตมิตรภาพผู้แทนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติค่ะและหลังจากที่ท่านวิทยากรรับของที่ระลึกแล้วนะคะขออนุญาตรออยู่บนเวทีสักครู่นะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านวิทยากรด้วยค่ะท่านที่สองค่ะขอเรียนเชิญพลตรีกิตติรัตนดิษฐ์ผู้แทนจากกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรด้วยค่ะ
เครื่องบินฝึก
และท่านที่สามนะคะ ขอเรียนเชิญพันเอกดรอัมพันธ์จันเพ็งเพ็ญ
บังคับวิทยุ half scale ซึ่ง
ผู้แทนจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ค่ะ และของที่ระลึกนะคะที่ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้มอบให้แก่วิทยากรทั้งสามท่านนะคะ เป็นงานวิจัยโมเดลเครื่องบินฝึกบังคับด้วยวิทยุแบบ half scale นะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรด้วยค่ะ นะคะ ก็ลำดับต่อไปดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ให้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีนะคะ และขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติที่สำคัญในวันนี้อีกห้าท่านค่ะ ขึ้นถ่ายภาพที่ระลึกบนเวทีนะคะ ท่านแรกค่ะ ขอเรียนเชิญพลอากาศเอกเสกสรรคันธาเสนาธิการทหารอากาศค่ะ ท่านที่สองนะคะ ขอเรียนเชิญพลอากาศโทสรรพชัยศิลานินค่ะ
พี่ด้วยใช่ไหม
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศนะคะ กองทัพอากาศ และเป็นประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศด้วย ท่านที่สามขอเรียนเชิญพลอากาศตรีบุญเลิศอันดาราค่ะ ท่านรองประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัย ท่านที่สี่นาวากาศเอกเจริญวัฒนศรีมงคลนะคะ และผู้แทนจากกรมยุทธการทหารอากาศ และท่านที่ห้านาวากาศเอกรณชิตวิจิตรค่ะ เลขานุการคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนงานวิจัยกองทัพอากาศค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ และขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะเชิญนั่งได้ที่เก้าอี้ประจำได้เลยนะคะ บริเวณด้านหน้าเวทีค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ ในลำ